ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
เป็นคนมีความเชื่อเรื่องทำนายทายทักหมอดู จะได้สิ่งของแต่ละอย่าง ถามหมอดูบอกว่าได้ บอกว่าได้ย้าย บอกว่าได้ของใหญ่ ก็ได้ตามนั้น จำได้แต่ก่อนอยู่โรงเรียนประถม มีหมอดูคนหนึ่งบอกว่าจะได้ย้ายที่ทำงาน ก็เลยท้าทาย เฮาอยู่โรงเรียนประถม เฮาลองเขียนย้ายสิ แล้วก็เขียนย้ายมาโรงเรียนมัธยม มัธยมประจำจังหวัดว่ามันสิได้บ่ ปรากฏว่าได้ ก็เลยได้มาเกษียณอยู่ที่โรงเรียนกัลยาณวัตร นี่คือความเชื่อ วันนี้ขึ้นพุทธศักราชใหม่ เรามาอ่านคำทำนายของหมอดูคนนี้ บ่ฮู้ว่าเพิ่นชื่อหยัง แต่เบิ่งภาพ ไผรู้ก็ช่วยบอกหน่อยเด้อ เพิ่นทำนายว่าผู้เกิดปีชวด 2567 จะเริ่มงานและธุรกิจใหม่ๆ การงานก้าวหน้า ได้โชคลาภ มีชื่อเสียง การเรียนประสบความสำเร็จ การเจรจาค้าขายดี ปิดการขายได้ มีการยกย้ายเดินทางในทางที่ดี มีผู้ใหญ่ มีผู้มีอำนาจวาสนาคอยช่วยเหลือสนับสนุน สำหรับผู้เกิดปีฉลู ปีนี้เป็นปีแข่งขัน จะประสบผลสำเร็จ และจะได้โชคลาภ มีพี่น้องเพื่อนฝูงเข้ามาช่วยเหลือ แต่ต้องระวังเรื่องการพูดจาแสดงออก เพราะจะทำให้เกิดปัญหาได้ มีปัญหาเจ็บป่วย สุขภาพบ่ดี ระมัดระวังไว้เด้อพี่น้อง สำหรับผู้เกิดปีขาลในปีนี้ ปีขาลจะได้โชคลาภ มีชื่อเสียง ชอบการเสี่ยงโชค การพนัน มีเสน่ห์ ปีนี้จะมีพี่น้องเพื่อนฝูงเข้ามาช่วยเหลือ สุขภาพแข็งแรง คนโสดก็จะได้แฟนหรือคนรัก ลูกสาวก็เกิดปีขาลเด้อ เบิ่งเด้อ มันสิแม่นบ่ ผู้เกิดปีเถาะ 2567 ปีเถาะมีโชคลาภทางธุรกิจที่ได้มาจากความสามารถ ความขยัน ซื่อสัตย์ และความประหยัด ฮู้จักคุณค่าของเงิน เก่งในการบริหาร แต่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการถูกให้ร้ายป้ายสีเด้อ สำหรับผู้เกิดปีเถาะ สำหรับผู้เกิดปีมะโรง เลื่อนตำแหน่ง มีอำนาจ มีชื่อเสียง หากเป็นผู้หญิงจะได้คนรัก หากเป็นชายจะได้บุตร มีคนรุ่นราวคราวเดียวกัน ความคิดเห็นตรงกัน เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดี สำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็ง ปีมะเส็งเกิดความสำเร็จในเรื่องการเรียน ได้งานพิเศษ การงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ มีสติปัญญาดี มีความสบายอกสบายใจ ได้เดินทางท่องเที่ยว ผู้ที่เกิดปีมะเมีย ปีมะเมียการเรียนดี วิชาการดี เป็นผู้นำที่มีความรู้ มีอำนาจวาสนา มีความเที่ยงตรงและมีความมั่นคง ริเริ่มธุรกิจใหม่ก้าวหน้าได้โชคลาภ มีชื่อเสียงการเรียนสำเร็จสอบผ่านการเจรจาค้าขายสำเร็จทุกประการ ผู้เกิดปีมะแม่ได้โชคลาภมีพี่น้องเพื่อนฝูงเข้ามาช่วยเหลือ สนับสนุนมีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสอบผ่านมีอำนาจมีชื่อเสียง ถ้าเจ็บป่วยอยู่ก็จะอาการดีขึ้นหรือหายได้ ผู้ที่เกิดปีวอก ปีวอกจะมีโชคลาภที่ไม่คาดฝัน การค้าขายการลงทุนการเสี่ยงโชค ประสบผลสำเร็จมีโอกาสขายบ้านขายที่ดิน ได้กำไรจะเกิดความสำเร็จในเรื่องการเรียนมีโอกาสได้งานพิเศษรายได้เพิ่มขึ้น ผู้เกิดปีละกา ปีละกาโชคลาภจากทางการค้าธุรกิจสำเร็จ งานของพ่อก้าวหน้าเรื่องเรียนสติปัญญาดีการงานมีชื่อเสียง ได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่สร้างฐานะได้มีโอกาสได้บ้านได้ที่ดินเด้อปีนี้ดีค่ะ ผู้ที่เกิดปีจอ ปีจอในปีนี้มีปัญหามากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับผู้ใหญ่พ่อแม่สุขภาพร่างกายบ่ดีเจ็บป่วยควรระมัดระวังการเดินทางไกลให้มาก แนะนำให้แขวนเหรียญหงส์เพื่อแก้ชงเด้อ แสดงว่าปีนี้ปีจอเป็นปีชงคักให้ระมัดระวังเด้อพี่น้อง ผู้ที่เกิดปีกุน ปีกุนจะได้เริ่มธุรกิจใหม่ๆ การงานก้าวหน้าได้โชคลาภมีชื่อเสียงการเรียนการสอบประสบผลสำเร็จการเจรจาค้าขายเป็นที่น่าพอใจ มีการโยกย้ายเดินทางในทางที่ดี อาการเจ็บป่วยอยู่ก็จะดีขึ้นลูกหลานมีการงานก้าวหน้าในทางที่ดีอ่อนซ่อนปีกุนปิดท้ายดีคักเด้อพี่น้อง ท่านฟังแล้วจะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำจะสูงจะต่ำอยู่ที่ทำตัว เพราะฉะนั้นให้รักษาความดีไว้ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้ดีก็เพราะด้วยตัวของเฮาเอง หมอดูก็คือหมอดูเฮาเชื่อเฮาก็เชื่อในทางที่ดีเฮาก็มุ่งมั่นในทางที่ดี ถ้าเขาว่าบ่ดีเราอย่าไปเชื่อ เราจะต้องฝืนดวงให้ได้เด้อพี่น้อง
หลังรับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ